สวัสดีครับ ผมบุญคุ้มทิพย์วงศ์นะครับ มาฉีดวัคซีนวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับผม สบายสบายครับ เอ่อไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับ ปวดปวดนิดนึง ก็นักกีฬาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาฉีดวัคซีนด้วยกันนะครับผม สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะครับผม และพี่น้องที่อยู่รอบข้างนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภรัตน์สุสุรัตน์นะคะ เป็นฟุตบอลหญิงของทีม บี จี บัณฑิตเอเชียนะคะ วันนี้ก็มีความรู้สึกดีใจมากที่ได้รับวัคซีนเป็นล็อตแรกของของประชาชนนะคะ ที่เป็นนักฟุตบอลก็ได้รับก่อน ตอนแรกก็กลัวค่ะ พอได้ฉีดไปนะคะ ผลข้างเคียงก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ปกตินะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิสากีบแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอ็มค่ะ ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาฉีดวัคซีนค่ะ วัคซีนไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดค่ะ หลังจากการฉีดก็ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวตีรักษ์มโนวงศ์สกุล ก็ตอนแรกก็กลัวๆอยู่ค่ะ แต่พอได้ฉีดแล้วก็รู้สึกโล่งค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรรู้สึกปกติค่ะ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ มาร่วมกันฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ วัคซีนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ